สวัสดีครับ อยู่กับผมแอคโคดแอคนะครับ วันนี้มาสรุปข่าวเช้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับ วันสิ้นปีนะครับ 31 ธันวาคมนะครับ สำหรับคนที่จะไปเที่ยวหรือว่าไม่เที่ยวก็ตามนะครับ ก็ดูคลิปของผมก่อนได้นะครับ ในตอนเช้าแบบนี้ หรือว่าดูตอนระหว่างวันระหว่างเที่ยงตอนเย็นตอนดึกยังไงก็ได้หมดนะครับ นะก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับ ใครที่อยากร่วมสนุกตื่นเต้นนะครับ คลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาร่วมสนุกกันได้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของ <laughs> ถ่ายทำในบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยว วันนี้ผมจะน่าจะไปเที่ยวแถวนครนายกนะครับ นะแล้วก็ เช้าพรุ่งนี้ก็น่าจะอัดที่นครนายกแหละนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะ วันนี้มากันที่เรื่องราวที่เตรียมมาให้มีเยอะแยะเลยนะครับ ตามที่ขึ้นบนหัวเรื่องแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายไล่เรียงกันไป นะครับ เริ่มเลยตั้งแต่เรื่องแรก เมื่อวานนี้ผลบอลนะครับ ต้องบอกว่า สำหรับใครที่ลุ้นเชียร์เซาท์แฮมป์ตันอยู่นะครับ เหมือนจะมีทั้งช่วงเชียร์ขึ้นและก็เชียร์ไม่ขึ้นนะครับ คือเริ่มต้นมา ไม่นาน แมนซิตี้ก็ได้ 1-0 นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันมาตีเสมอได้ 1-1 นะ จาก ปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย พอนาทีที่ 37 ใช่ไหมตีเสมอได้ใช่ไหม แมนซิตี้รัวเลยครับ ช่วงนาทีท้ายเกมนาทีที่ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกรัว 2 ลูกเลย มีวอร์ดพาวทำเข้าตัวเองลูกหนึ่ง อาเกโร่ทำเข้ายิงลูกหนึ่ง ก็เลยทำให้ แพ้ครับเซาท์แฮมป์ตันแพ้เราพึ่งไม่ได้ครับ <laughs> ก็เราก็ต้องพึ่งตัวเองครับนะ โอเค นี่คือผลการแข่งขัน แล้วก็แมนยูไนเต็ดชนะ บอร์นมัธไป 4-1 ทีนี้หลังจบเกมนะครับ เป๊ปก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์นี่แหละครับ แล้วผมว่ามันเป็น เป๊ปเขาก็พูดไว้สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะดูถ่อมตัวไปด้วยนะครับ ถ่อมตัวไปด้วยซ้ำนะ เป๊ปบอกว่า ด้วย ตารางคะแนนณตอนนี้เขารู้ดีนะครับ เขาบอกว่า we know it นะครับ เขาบอกว่าเขารู้ดีนะ แล้วก็ ด้วยตำแหน่งของลิเวอร์พูลนะตอนนี้ถ้าเกมนัดหน้าที่ แมนซิตี้ของเขานะครับจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีที่ 3 มกราคมนี้ถ้าทีมของเขาเปิดบ้านและไป drop แต้มให้ลิเวอร์พูลคำว่า drop แต้มของเขา อาจจะหมายถึงทั้งเสมอหรือว่าแพ้ให้ลิเวอร์พูลก็ตามนะครับ เขาบอกว่า it's over it finished มันน่าจะจบ การลุ้นแชมป์มันอาจจะจบมันเป็นไปได้ยากที่ทีมของเขาจะแซงกลับไปได้เขาบอกอย่างนี้เลยถ้าไม่ชนะลิเวอร์พูลในเกมวันพฤหัสบดีนี้เป๊ปเขาบอกนะครับแน่นอนว่า ในอนาคต ลิเวอร์พูลอาจจะมี drop แต้มบ้างก็ได้แต่เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะ drop แต้มไม่เยอะ ดังนั้นถ้า แมนซิตี้ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลหนีไปไกลเกินกว่าที่จะกลับมาแซงได้ นะครับจำเป็นต้องชนะในเกมนี้ให้ได้ นะ แล้วก็ แต่ปัญหาก็คือเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สุดยอดเขาบอกอย่างนี้ The other team is fantastic maybe the best team in the Europe เขาบอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะ บางทีอาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปหรือว่า of หรือ all the world ไปแล้ว right now ก็คืออาจจะดีที่สุดในโลกไปแล้ว right now ในตอนนี้ นะครับ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วง top form ที่สุดและคุณก็ต้องยอมรับตรงจุดนี้เมื่อลิเวอร์พูลมี7แต้มนำห่างจากคุณ เพราะว่าพวกเขาไม่แพ้สักเกมเลยและพวกเขาไม่ค่อยจะเสีย แต้มเลยไม่ค่อยจะเสียประตูเลย พวกเขา มีฟอร์มการเล่นที่เหลือเชื่อมีผู้เล่นระดับท็อป และทุกคน เล่นด้วยกันมา 4-5 ปีภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนี่คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ อาจจะออกมาจากใจเขาจริงๆก็ได้ว่าเขารู้สึกว่าถ้าแพ้ การลุ้นแชมป์มันจะจบ แล้วก็ ชมลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในโลกไปแล้ว มันมองได้สองแบบคือเขาอาจจะมองตรงๆแบบนี้หรืออีกอย่างหนึ่งก็เป็นการโยนความกดดันให้กับลิเวอร์พูลว่า ตอนนี้คุณคือทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะ แต่ผมว่าเคสหลังไม่ใช่หรอกผมว่าเป๊ปเขาชมจากใจจริงๆและเขาก็มองจากความเป็นจริงผมว่าเป๊ป เท่าที่ผมตามบทสัมภาษณ์เป๊ปมาไม่ว่าจะอยู่มานานแค่ไหนตั้งแต่ 2-3 ปีเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหมเป๊ปไม่เคยแขวะใครนะครับผมรู้ว่าเป๊ปเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเป็นสุภาพบุรุษและผมเชื่อว่าเป๊ปเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเขารู้ว่าเกมวันพฤหัสนี้สำคัญอย่างไรถ้าแมนซิตี้ของเขาสะดุดเสมอ ก็จะมีช่องว่าง7แต้มเท่าเดิมถ้าแพ้ ช่องว่างจะเพิ่มมาเป็น10แต้มเขารู้ดีว่าการจะแซงกลับมามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับผมว่าเขาพูดจากใจมากกว่านะครับ ก็รอดูกันวันพฤหัสบดีนี้ ทีนี้ เป๊ปก็ยังอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของเควินเดอบรอยน์ด้วยนะครับในเกมเมื่อคืนนี้เควินเดอบรอยน์เนี่ยไม่มีชื่อนะครับในเกมที่เจอกับ เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ที่ทีมเขาชนะไป 3-1 นะครับก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเป๊ปบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าตอนนี้ ทางด้านเดอบรอยน์เนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่ง แน่นอนว่าสำหรับเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป๊ปบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับเกมกับเซาท์แฮมป์ตันยังไม่พร้อมแต่ว่าเกมนัดถัดไป กับลิเวอร์พูลในวันพฤหัสเนี่ย เป๊ปเขาบอกว่ายังไม่ชัวร์ นะ ยังตรงนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะชัวร์ไม่ชัวร์นะครับแล้วก็ เนี่ยแต่ว่าเขายืนยันว่าปัญหาบาดเจ็บของ เดอบรอยน์ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับซึ่งณตอนนี้ยังพูดไม่ได้ว่าจะนักเตะจะพร้อมลงเล่นสำหรับวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีเดอบรอยน์ในเกมเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าแต่ถึงต่อให้ไม่มีนะครับ เรา ฤดูกาลนี้ คือเป๊ปเขาก็พูดอ่ะเป๊ปเขาพูดด้วยท่อนหนึ่งว่า เดอบรอยน์อ่ะเจ็บมา 3-4 เดือนในฤดูกาลนี้ เจ็บเข่านะครับเจ็บเข่า2รอบเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เจ็บเข่าแล้วกลับมามันก็ยังอาจจะยังมีปัญหาอีกเล็กน้อยอะไรแบบนี้ คิดดูว่าปีนี้ แมนซิตี้ไม่มีเดอบรอยน์มา 3-4 เดือนแล้ว นะครับ พวกเขายังไม่ผมยังไม่รู้สึกว่าพวกเขากระทบอะไรแบบมากมายคือไม่ได้บอกว่าไม่กระทบเลยนะแต่แบบยังเอาอยู่อะนะนี่คือคุณสมบัติของแมนซิตี้ที่แบบทีมเขาแกร่งจริงนะครับ และต่อให้ไม่มีเดอบรอยน์ในเกมที่เจอกับเราผมว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรแบบมากแบบโอ้โหขนาดว่ากระทบอะไรขนาดนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็อยู่ได้โดยที่ไม่มีเดอบรอยน์นะครับ แต่ถ้ามีเดอบรอยน์ก็จะเป็นอีกทางเรื่องนึงที่เพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับแมนซิตี้ มากันที่เรื่องตลาดนักเตะที่ขึ้นไว้บนหัวเลยนะครับ เรื่องตลาดนักเตะที่ขึ้นไว้บนหัว โดมินิกโซลันกี้นะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะได้ย้ายไปคริสตัลพาเลซหรือเปล่านะครับเพราะล่าสุดรอยฮอดสันนะครับรอยฮอดสันกุนซือของคริสตัลพาเลซเนี่ยเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่แพ้เชลซีก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับ เขาบอกว่า อย่างอื่นเลยเราจะพยายาม ทำให้แน่ใจว่า นะรอยฮอดสันบอกนะเราจะพยายามทำให้แน่ใจว่าเราจะสามารถนำ โดมินิกโซลันกี้มาอยู่กับเราให้ได้นะครับคือเราต้องการเพิ่ม แนวรุกนะครับอย่างแรกเลยสตีเวนแพริชเนี่ยเป็น ประธานสโมสรพาเลซเนี่ย เขาพูดเรื่องนี้ไว้แล้วดังนั้นในเมื่อถ้าพูดไปอย่างนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีความลับรอยฮัดสันบอกเราอยากจะได้โซลันกี้มาเพิ่ม ให้แนวรุกเราดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ โซลันกี้พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเป็นกองหน้าชั้นยอดสำหรับ ผู้เล่นอายุไล่ๆเลี่ยกัน21แถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็ พิสูจน์มาแล้วกับตอนอยู่กับเชลซีพิสูจน์มาแล้วตอนอยู่กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 นะครับซึ่งถ้าเขาย้ายมาที่นี่ นะ เขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้แบบว่ามาพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอสำหรับพรีเมียร์ลีกหรือไม่นะครับเขาบอกว่านี่แหละคือผู้เล่นที่ คริสตัลพาเลซต้องการและกำลังจะดึงมาเพิ่มมาร่วมทีมนะครับเรารู้จักเขาดีตั้งแต่เล่นให้กับอังกฤษแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ยากของโซลันกี้เนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลเขาบอกนะครับว่าที่ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่เก่งๆมากมายก็เลยทำให้ หลุดออกจากทีมไปดังนั้นนี่จะเป็นโอกาสที่ดีของนักเตะที่จะได้มาเล่นกับคริสตัลพาเลซได้ลงเล่นด้วย ย้ำนะครับนี่เป็นการ น่าจะเป็นข้อเสนอยืมตัวนะครับลิเวอร์พูลคงไม่ขายขาดแน่นอนนะครับน่าจะเป็นการยืมตัว ทีนี้อีกหนึ่งแหล่งข่าวที่มันสอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของรอยฮอดจ์สันคือนักข่าวของ Sky Sport สื่อที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ Sky Sport Journalist ก็คือนักข่าวของ Sky Sport อย่าง ไลอัลโทมัสนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้พาเลซเจรจากับลิเวอร์พูลไปค่อนข้าง พอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรพลิกผันถ้าการเจรจาเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ โซลันกี้น่าจะได้ย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับสำหรับโดมินิกโซลันกี้ มาที่นาธาเนียลคายนะครับ คนนี้ก็ยังตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องแม้ว่าช่วงหลัง นัดเจอกับแมนยูไนเต็ดได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเต็ม 90 นาทีหลังจากนั้นเกมกับวูฟแฮมตันเกมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็เกมล่าสุดกับอาร์เซนอลได้ลงเล่นเป็นสำรองลงเล่นตรงตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาอะไรอย่างเงี้ยเป็น backup นะครับ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นข่าวกันมาแล้วว่าจะมีคาร์ดิฟซิตี้ มีเลสเตอร์ซิตี้ที่อยากได้ตัวของ นาธาเนียลคายขออภัยนะครับ อยากได้ตัวของนาธาเนียลคายซึ่ง เมื่อสักต้นเดือน กุนซือของ คาร์ดิฟซิตี้นะครับก็คือนีลวอร์น็อกเนี่ยก็เพิ่งบอกว่าแน่นอนว่าเราอยากได้นาธาเนียลคายแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่นาธาเนียลคายคนเดียวหมายถึงว่ายังมีตำแหน่งอื่นที่มันก็สำคัญกว่าแบ็คขวาคือแบ็คขวาได้มาก็ดีนาธาเนียลคายเป็นเป้าของพวกเขาแต่ยังมีตำแหน่งอื่นที่พวกเขาคิดว่าเป็นปัญหามากกว่าแบ็คขวานะครับแต่ว่าพูดเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่านีลวอร์น็อกยืนยันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาว่าพวกเขาสนใจนาธาเนียลคายจริงๆนะครับ และล่าสุดนะครับสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์เนี่ยก็รายงานนะครับบอกว่า นักเตะ ใกล้ที่จะย้ายไปเล่นยืมตัวกับคาร์ดิฟซิตี้ในเดือนมกราคมนี้ซึ่งณตรงนี้ยังบอกไม่ได้ครับ นะว่าข่าวนี้น่าจะถือระดับไหนแต่ว่าถ้าเป็นเดอะมิลเลอร์เนี่ยอยากให้เพื่อนๆฟังไว้ประมาณสัก 50-50 เดอะมิลเลอร์เนี่ยเป็นข่าวแนว gossip นะครับ แต่ว่าก็ฟังไว้ได้ 50-50 เขาบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปพร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกไปเล่นแบบ ยืมตัวนะครับเพื่อ ให้ นักเตะได้มีเขาเรียกว่าอะไร ได้สัมผัสเกมมากกว่านี้อะไรแบบลักษณะเนี้ยนี่คือข่าวจากมิลเลอร์นะครับที่บอกว่าเจนคอปพร้อมปล่อยเจนคอปไม่ได้พูดเองนะแต่ว่าเดอะมิลเลอร์เขาบอกเดอะมิลเลอร์เขารายงานจริงไม่จริงรอติดตามกันอย่างที่ผมบอก 50-50 รอใช้วิจารณญาณแล้วก็รอติดตามกันนะครับ เมื่อวานนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ประเด็นพุ่งล้มนะครับที่มันเป็นประเด็นมากมายเลยนะครับของซาร่าว่าพุ่งล้มไม่พุ่งล้มนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันว่าพุ่งล้มหรือเปล่า เจอร์เก้นคล็อปเขามีความเห็นอย่างไรเขาบอกว่า ใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คือน่าจะหมายถึงในแอนฟิลด์ด้วย นะครับ ตั้งแต่ สิ่งที่แบบว่าเขาอ่านจากสื่อและเจอมากที่สุดก็คือ Left Watch on Sky คือ มันจะมีคอลัมน์ Left Watch ก็คือแบบ มีพวกอดีตผู้ตัดสินที่ไม่ได้ตัดสินแล้วมาทำคอลัมน์แบบว่า สรุปแต่ละสัปดาห์ว่าการตัดสินแต่ละสนามที่เป็นปัญหาอันไหนถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้องเนี่ยมีทุกอันเลยในสื่อของ Sky Sport คือทำคอลัมน์ไว้นะครับ แล้วก็แต่ละสื่อก็จะมานั่งคิดว่าเอ้ยอันนี้เป็นจุดโทษไม่เป็นจุดโทษนะครับ นะ เดอร์มอตกาลาเกอร์เนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินตลอดอย่างในเกมกับนิวคาสเซิลเดอร์มอตคาลาเกอร์บอกว่า ลิเวอร์พูลสมควรได้จุดโทษ นะครับ นะในเกมกับนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลสมควรได้จุดโทษแล้วนะครับ แล้วก็มา เนี่ย เจนเขาก็งงว่ามันจำเป็นเหรอที่เราต้องมานั่งถกกันเรื่องนี้แบบขนาดนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไม่โดนตัวโมฮัมเหม็ดซาร่า ถ้ากองหลังไม่โดนตัวโมฮัมเหม็ดซาร่า ในขณะที่โมฮัมเหม็ดซาร่ากำลังจะเลี้ยงเข้าอยู่ในกรอบแล้วกำลังจะก้าวสู่ step ต่อไปคือการยิงประตูถ้าคุณไม่โดนตัวโมซาร่ามันก็ไม่เป็นจุดโทษหรอกแต่ถ้าคุณมา แซะจากด้านหลังเอามือมาดึง นั่นแหละคือจุดโทษ นะครับซึ่งเดอร์มอตกาลาเกอร์คนที่วิจารณ์ไว้เมื่อกับนิวคาสเซิลเนี่ยบอกว่าเป็นจุดโทษนะก็คือบอกว่าเป็นจุดโทษแต่มาในนัดเนี้ยนะกับอาร์เซนอลมีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ มีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วเขาก็บอกว่า ชัดเจนว่า โซคราติสโดนตัวโมฮัมเหม็ดซาร่าและผู้ตัดสินก็อยู่ในจุดที่ใกล้มากๆเช่นเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ไปดูภาพช้าย้อนหลังแต่ผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นผู้ตัดสินตัดสินแล้วและผู้ตัดสินเห็นว่า มีการกระแทกจากด้านหลังมันไม่ใช่การพุ่งนะครับนี่ไม่ใช่การพุ่งเจคเขาบอกนะครับแล้วก็เขาอยู่กับลิเวอร์พูลมา3ปีครึ่ง มีหลายๆนัดที่ลิเวอร์พูลสมควรได้จุดโทษแต่ก็ไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ตลอดหนึ่งอันนี้หมดแล้วนะบทสัมภาษณ์ของเจนคอปแต่ว่าอันนี้เอาสถิติมาบอกตลอด1ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้จุดโทษประมาณสักครั้งหนึ่งในแอนฟิลด์แต่ว่าในช่วง3เกมหลังลิเวอร์พูลได้จุดโทษในแอนฟิลด์2 3 จาก 2 นัด ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกที่ช่วงหลังการตัดสินกลับมาเป็นใจให้เรานะครับผมก็คิดว่าการตัดสินมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับแบบช่วงที่มันไม่เข้าข้างเราการตัดสินไม่ได้ว่าการตัดสินไม่ได้เอ็นเอียงมาทางเราเนี่ย ยังไงเราก็ไม่ได้ช่วงนี้ สมมุติว่าโอกาสมัน 50-50 แต่ผู้ตัดสินค่อนข้างเอ็นเอียงมาทางเรามันก็ได้บ่อยแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าทุกลูกที่เราได้ในช่วงนี้มันเกิดจากการดึงจากการถูกตัวกันจริงไม่ได้แบบว่าพุ่งล้มนะครับ ถ้าพุ่งล้มมันต้องแบบ ดิ่ง กระโดดน้ำแล้วแบบไม่โดนตัวเลยนะครับแต่อันนี้โดนมีการดึงจากด้านหลังบ้างมีการแซะจากด้านหลังบ้างมันอาจจะไม่ได้แรงแต่คุณแซะจากด้านหลังคุณก็มีโอกาสที่จะโดนจุดโทษอันนี้คู่แข่งต้องรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อวานเนี้ยตอนพักครึ่งนะครับ โซคราติสพยายามเข้ามาต่อว่าอันนี้เพื่อนๆนะหลายคนอาจจะเห็นคลิปไปแล้วผมก็ลงไว้ใน Facebook ของผมแล้วเหมือนกันโซคราติสพยายามเข้ามาต่อว่าซาร่าว่าเฮ้ยพุ่งล้มทำไมวะพุ่งล้มทำไมอะไรแบบนี้ นะครับช็อตที่น่า ประทับใจก็คือ เพื่อนนักเตะลิเวอร์พูลนะครับฟานไดค์ไวนาดุมจะเห็นในภาพนี้ครับฟานไดค์ไวนาดุมเฮนเดอร์สัน3คนนะครับ แล้วก็สตาฟด้วยสตาฟลิเวอร์พูลเนี่ย 2-3 คนเนี่ย2คนทั้งหมด5คนเข้ามาปกป้องซาร่าเข้ามาบังเลย นะครับจะเห็นว่าแบบเข้ามากรูกันมาบังแล้วก็ ตรงอุโมงค์เนี่ย ฟานไดค์ก็พยายามเข้ามาเดินมาคุยกับ โซคราติสแล้วเหมือนจะเอ๊ะคุยกันรุนแรงหรือเปล่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่า ล่าสุดฟานไดค์ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงจังหวะนี้แล้วครับเขาบอกว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ไปเข้าไปต่อว่าอะไรโซคราติสหรอกเขาก็แค่บอกว่าเข้าไปบอกว่า เฮ้ย เขารู้ไงว่าซาร่ากำลังโดนโซคราติสบ่นอยู่ว่าเอ้ยพุ่งล้มทำไมใช่ไหมเขาแค่เข้าไปปกป้องว่า เฮ้ย อย่าว่าซาร่าไม่ได้พุ่งล้มก็แค่เข้าไปบอกว่าเฮ้ยซาร่าไม่ได้พุ่งล้มแค่นั้นไม่ได้มีเรื่องอะไรกันนะครับนี่คือคำยืนยันจาก ฟานไดว่าไม่มีอะไรนะครับผมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วผมต้องเข้าไปปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับเมื่อแบบเนี่ย เมื่อมีคนมาแสดงปฏิกิริยาลักษณะนี้ก็ต้องเข้าไปช่วยกันปกป้องนะครับไม่ได้มีเรื่องอะไรกับโซคราติสทั้งนั้นก็แค่เข้าไปบอกว่า ไม่ได้เป็นการพุ่งล้มนะโซคราติสเองไปเลยไปนะครับ <laughs> นะมันก็ประมาณนี้นะครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของ เซอร์ดานชากิรี่กันบ้างนะครับชากิรี่เนี่ยออกมาพูดถึงเกมที่เราจะเจอกับแมนซิตี้นะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับ สำหรับเรา อันนี้ผมว่าที่ชากิรี่พูดมันเป็นการเตือนแฟนบอลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ผมว่ามันเตือนแฟนบอลได้ดีมากๆเราไม่ได้ไป เยือนแมนซิตี้ เพื่อที่จะหวังว่าชนะแมนซิตี้แล้วการแข่งขันจะจบมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนี่คือฟุตบอลลีกเราต้องการที่จะชนะเกมลีกเกมหนึ่งคือเราซ้อมเราพยายามเตรียมตัวเพื่อที่จะทำผลงานที่ดีที่สุดเอาแต้มกลับมาให้ได้ยิงประตูให้ได้นั่นคือเป้าหมายของเรา เอาแต้มหรือว่าชนะเลยให้ได้ก็ได้แหละนั่นคือเป้าหมายของเราเราต้องการที่จะไปชนะแต่เราไม่ได้ต้องการที่จะไปชนะและเพื่อทำให้แมนซิตี้หมด ออกจากการแข่งขันไปมันไม่ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้ว นะครับ เขาบอกเนี่ยเราก็ต้องพยายามซ้อมไปเรื่อยๆแล้วก็มองไปทีละเกมฟุตบอล ชากิรี่เตือนนะครับชากิรี่ก็บอกแหละว่าฟุตบอลมันไม่ได้แข่งแค่มกราคม มัน กว่าจะรู้ผลน่ะ มันก็ต้องรอถึงนู่นนะครับ พฤษภาคม กว่าจะรู้ว่าได้แชมป์ไม่ได้แชมป์มันไม่ใช่ว่าคุณชนะแมนซิตี้นัดนี้แล้วคุณจะได้แชมป์ทันทีคุณต้องไปฝ่าฟันกันต่อตอนนี้เหลืออีก18นัด ชนะแมนซิตี้เหลืออีก17นัดให้ลงเล่น อีก17นัดไม่แน่อาจจะมาสะดุดอะไรก็ได้เจอร์เก้นคล็อปเมื่อวานก็พูดประเด็นนี้ไว้ว่า ผมไม่ใช่คนที่ฉลาด ที่สุดในโลกแต่ผมไม่ใช่คนโง่ผมรู้ดีว่าการตัดสินแชมป์มันไม่ได้เกิดตอนนี้การตัดสินแชมป์มันเกิดหลังจากจบฤดูกาลว่าจบฤดูกาลคุณเป็นแชมป์ก็คือเป็นแชมป์ดังนั้นผมไม่โง่พอที่จะมานั่งคิดว่าเนี่ยแค่นี้แหละนำ7 8 7แต้มนำ10แต้มแล้วจะเป็นแชมป์ไม่ใช่ยังมีเกมให้เล่นอีกมากมายนะครับตรงนี้ก็ต้องพยายามย้ำแฟนบอลไปด้วยคือนักเตะเราทุกคนพูดอย่างนี้หมดเจอร์เก้นคล็อปก็พูดอย่างนี้หมดแต่แฟนบอลเราส่วนใหญ่ก็น่าจะพูดอย่างนี้หมดแต่ก็มีแฟนบอลบางส่วนไปคุยโวไว้แล้วว่าน่าจะได้แชมป์ถึงตอนนี้ยังกลับใจทันนะครับสำหรับแฟนบอลบางท่านต้องใช้คำว่าบางท่านส่วนน้อยแหละนะครับอย่าเพิ่งไปคุยโวครับ นะครับผมอย่าเพิ่งไปคุยโวฟุตบอลเหลืออีกตั้ง 17-18 นัดใครจะไปรู้ 17-18 นัดลิเวอร์พูลอาจจะสะดุดกระจายเลยก็ได้ถูกไหมคนที่ไปคุยโวไว้แล้วสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเพื่อนๆร่วมเพื่อนๆแฟนบอลด้วยกันเองด้วยนะครับต้องมานั่งแบบว่า ทนโดนทีมอื่น ล้อด้วยนะครับแต่ถ้าเงียบๆไว้ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นลุ้นกันไปแบบนัดต่อนัดชนะไปเรื่อยๆเก็บแต้มบางนัดได้แต้มหนึ่งก็เอานะครับบางนัดมันยากจริงๆได้แต้มหนึ่งก็เอา เก็บแต้มไปเรื่อยๆและถึงท้ายฤดูกาล ถ้าเกิดเราไปถึงฝั่งฝันได้แชมป์นั่นคือจบแล้วครับจะไปคุยโว5บ้าน7บ้านคุยโว1ปี10ชาติก็คุยไปเลยครับไม่มีใครเขาว่าแล้วครับ นะ แอนดี้โรเบอร์สันพูดถึงความพึงพอใจในปี 2018 และความไม่พึงพอใจในปี 2018 เป้าหมายในปี 2019 นะครับเขาบอกว่าอย่างแรกเลยโอเคตอนนี้ เราเล่นเขาบอกว่าฟอร์มในแอนฟิลด์ของเราดีมากแอนดี้โรเบอร์สันบอกนะครับโดยภาพรวมตลอดปีที่ผ่านมานะครับ เรามีแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนแชมเปี้ยนลีกในแอนฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมหลายๆนัดแฟนๆก็ enjoy กับมันนะครับแต่ว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าปี 2018 มันไม่น่าพอใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราทำได้ดีแล้วแต่เรายังไม่ได้ trophy เรายังไม่สามารถประสบความสำเร็จใดๆได้เลยในปีนี้นะครับดังนั้นในปีหน้า เป้าหมายสำคัญอยู่ที่เดือนพฤษภาคมพฤษภาคมก็คือจบฤดูกาล เราหวังว่าเราจะเริ่มบางสิ่งบางอย่างในปี 2019 ด้วยการคว้าแชมป์ให้ได้นะครับดังนั้น สิ่งที่ นะนี่คือสิ่งที่ แอนดี้โรเบอร์สันตั้งเป้าไว้คือปีหน้าจะพยายามประสบความสำเร็จให้ได้ดังนั้นสิ่งที่แฟนบอลควรจะให้เป็นกำลังใจให้ก็คือเป็นกำลังใจให้กับนักเตะ โค้ชแล้วก็สโมสรเรานะครับ นะ ตรงนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับว่า มาร์ตินคีโอนนะครับ เขาเชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่แหละนะครับคือเจอร์ราร์ด next เจอร์ราร์ดคือเจอร์ราร์ดคนต่อไปคือเจอร์ราร์ดคนใหม่นะครับแต่ว่าณตอนนี้เขาบอกว่าคล็อปยังเล่น ยังจับ อาร์โนเล่นในตำแหน่งที่ผิดตำแหน่งอยู่นะครับยังจับไปเล่นแบ็คขวาไม่น่าจะใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดเขาบอกงี้นะครับก็สรุปคร่าวๆนะครับก็เขาก็บอกว่าเนี่ยนะตอนนี้ถ้าให้อาร์โนเล่นแบ็คขวาไปเรื่อยๆยังไงอาร์โนก็ไม่ใช่แบ็คเบอร์หนึ่งของทีมชาติ ทีมชาติมี คีแรนทิปเปียมีคายวอลเกอร์ที่ดีกว่ายังไงก็ยังเป็นตัวเลือกที่3แต่ว่าถ้าในอนาคต จับอาร์โนมาเล่นตรงกองกลางซึ่งคีโอนเขาเชื่อว่าอาร์โนมีคุณสมบัติของกองกลางชั้นยอดอยู่คือมีการมี vision มีมุมมองในการผ่านบอลที่ดี มีความรวดเร็วด้วย เล่นกองกลางในแจ่มเลยเขาเชื่อนะในอนาคตนะครับมาร์ตินคีโอน คนนี้ครับ กาเลสปูโยนะครับตำนานของบาร์เซโลนาในวันที่เราชนะอาร์เซนอลเนี่ย คาเลสปูโยนะครับก็โพสต์ทวิตเตอร์2อัน OMG ลิเวอร์พูล Oh my god ลิเวอร์พูล I love rock and roll ลิเวอร์พูลคือโพสต์แบบชมลิเวอร์พูล2อันเป็นโพสต์ทวิตเตอร์นะครับแล้วก็มีหลุยส์กาเซียเข้าไป retweet ด้วยแบบนะ <laughs> ก็คืออันนี้เป็นสีสันที่นำมาฝากเพื่อนๆก็คือกาเลสปูโยเขาแบบ คงจะแอบเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่นะปีนี้ผมว่านะ แอบทวิตเตอร์ถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับ กาเลสปูโย และก็ปิดท้ายด้วยอันนี้แล้วกันเป็นข่าวดีของนักเตะเราคนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่น่าจะกลับมาได้ในเดือนนี้แหละมกราคมอ้าวยังตอนวันที่ผมพูดอยู่นี้ยังเป็น31ธันวาคมเนาะต้องบอกว่าเดือนมกราคมกลางเดือนตามคาดนะครับน่าจะกลับมาได้กลางเดือนสำหรับโจโกเมสล่าสุดเนี่ยก็มีว่างนะช่วงนี้ยังรักษาบาดเจ็บอยู่ก็ไปพักร้อนแอบไปสวีทกับแฟนนะครับแฟนสาวชื่อว่าเทียนะถ้าจำไม่ผิดทามาร่าเทีย โจโกเมสเนี่ยอายุ21แต่แฟนสาวเนี่ยเพิ่งจะอายุครบ22ในวันเกิดเนี่ยเพิ่งวันเกิดเนี่ยแหละ แต่ในวันเกิดเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ครับก็คือโกเมสขอ เทียแต่งงานขอแฟนสาววัย22ปีแต่งงาน นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี มีการโชว์แหวนมั่นแหวนอะไรกันด้วยนะครับแล้วก็ แฟนสาวก็โพสต์ด้วยว่าวันที่27เดือน12ก็คือเพิ่งขอแต่งงานไปเมื่อวันที่27ที่ผ่านมานะครับ นะ ขอแต่งงานไปแล้วแล้วก็เขาบอกว่า เมื่อโกเมสเข้ามาขอแต่งงานก็แบบ ก็ตอบตกลงอะนะครับแล้วก็บอกว่า ไม่สามารถบรรยายคำใดๆได้เลยแบบว่าตื้นตันมากแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า พร้อมแล้วที่จะปฏิเสธไม่ได้เลยพร้อมแล้วล่ะที่จะใช้ชีวิตร่วมกับโจโกเมสไปทั้งชีวิตก็ถือว่าเป็นน่ารักเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับสำหรับโจโกเมสกับแฟนสาวที่ก็มั่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือคงจะขอแต่งงานกันแล้วแล้วก็ในอนาคตเดี๋ยวคงจะมีอัปเดตนะครับว่าจะแต่งงานกันตอนไหนเดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศแต่งงานก็ รอติดตามกันได้นะครับนะสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับข่าวสารที่เตรียมมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นแสงธรรมชาตินะครับหน้าผมขาวเลยเป็นไงแสงธรรมชาติจากหน้าต่างตรงนี้เลยนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับสปอนเซอร์ใจดีนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากจะร่วมสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกันได้แปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับทั้งแฟนเพจโคตรแอ็คและก็ช่อง YouTube โคตรแอ็คฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด See First กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ติดตามผมกันไปเรื่อยๆแบบนี้สำหรับสาวกหงแดงนะครับ วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ